โอเค เอาละครับ ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปในช่อง ZEROONE กันนะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวค่าพลังแพ็ค Club Selection นะครับเรอัลมาดริดนะครับแพ็คล่าสุดเลยนะครับ ที่กลับมาอีกครั้งเนาะ ว่าแต่ละคนนี่จะมีค่าพลังอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมแล้วก็จะบอกเทคนิคการอัพของแต่ละคนด้วยนะครับผมโอเคครับผมแล้วก็ไปดูกันเลยครับผมกับคนแรกนะครับคาริมเบนเซม่านั่นเองนะครับผม เมื่อเข้ามาดูแล้วนะครับ เมื่อ boost ค่าพลังตันแล้วนะครับ ตันอยู่ที่ 96 นะครับ เมื่อ boost ก็จะเป็นไปที่ 99 นะครับผมเนาะ คาริมเบนเซม่านะครับ เทคนิคการอัพก็ประมาณนี้ครับ Shooting 7 นะครับ Dribbling 4 Dexterity 8 นะครับ Low Body Strength 4 Aerial Strength 4 นะครับผมก็อัพได้ประมาณนี้เลยนะครับ ค่าพลังก็ประมาณนี้ครับ เล่นตำแหน่ง CF หน้าเป้านะครับ อยู่ที่ 96 เนาะ ปีกขวา 96 แล้วก็ AMF อยู่ที่ 88 นะครับผม ค่าพลังตามนี้เลยนะครับผม Offensive Awareness 91 นะครับผม จบสกอร์นะครับ 89 ลูกโหม่ง 83 ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ค่าพลังหลักๆ Kicking Power อยู่ที่ 82 นะครับผมเนาะ จะประมาณนี้เลยนะครับ คนต่อไปนะครับ ดาวิดอาราบานั่นเองนะครับผม ดาวิดอาราบานะครับ เมื่ออัพค่าพลังตันแล้วอยู่ที่ 94 นะครับผม ถ้า boost ค่าพลังไปแล้วนะครับ ก็จะไปที่ 96 97 เลยนะครับผมเนาะ แล้วก็เทคนิคการอัพก็อยู่ที่ Low Body Strength นะครับ 4 เนาะ Aerial Strength 4 Defending 12 นะครับผม ค่าพลังก็ตามนี้เลยนะครับผม เกมรับ 95 การช่วยเกมรับ 89 นะ ประมาณนี้เลยนะครับ ค่าพลังหลักๆเนาะ Stamina 81 นะครับ คนต่อไปนะครับผม ติโบกูตัวนะครับผม เมื่ออัพค่าพลังตันแล้วจะอยู่ที่ 95 นะครับผม เมื่อ boost ค่าพลังไปได้สูงสุดนะครับ อยู่ที่ 98 นะครับผม 9798 เนาะ เทคนิคการอัพก็ Aerial Strength 4 นะครับ GK 18 นะครับ GK 2 5 GK 3 4 นะครับผมเนาะ ค่าพลังจะประมาณนี้เลยนะครับผม เล่นตำแหน่งผู้รักษาประตูได้อย่างเดียวเนาะ แล้วก็ตำแหน่งอื่นๆก็ 74 นะครับ เพราะว่าเป็นผู้รักษาประตูเนาะ ค่าพลังประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะ คนต่อไปนะครับ เมนดี้นะครับผม เมนดี้แบ็กซ้ายนะครับ เมื่ออัพค่าพลังสูงสุดจะอยู่ที่ 94 นะครับผม boost ค่าพลังแล้วก็จะเป็น 96 97 เลยนะครับผม ค่าพลังไม่ใช่ย่อยนะครับ เทคนิคการอัพก็ตามนี้เลยนะครับ Passing 4 Dribbling 4 Dexterity 7 นะครับผม Low Body Strength 12 นะครับ Aerial Strength 4 นะครับ Defending 8 นะครับผม ตำแหน่งที่เมนดี้เล่นได้นะครับ ก็จะเป็นแบ็กซ้ายแล้วก็ LMF นะครับผมที่จะเล่นได้นะครับ 94 เท่ากันเลยนะครับ boost ค่าพลังแล้ว มาดูค่าพลังคร่าวๆนะครับ speed 96 นะครับ speed ต้น 90 เนาะ stamina 94 นะครับ ไม่ใช่ย่อยนะครับ speed 96 เลยนะ น่าสนใจเหมือนกันนะครับ คนต่อไปครับเอเดียมิลิเตา เมื่ออัพค่าพลังสูงสุดนะครับ จะอยู่ที่ 94 นะครับ เมื่อ boost ค่าพลังก็จะอยู่ที่ 96 97 เลยนะครับผม เทคนิคการอัพก็ตามนี้เลยนะครับผม Low Body Strength 4 นะครับ Aerial Strength 4 Defending 12 นะครับผมค่าพลังก็ตามนี้เลยนะครับ ตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะเป็นแบ็คขวานะครับ แล้วก็ DMF เอ้ยไม่ใช่นะครับ เป็น Center Back นะครับกองหลังนะกองหลังแล้วก็แบ็คขวานะครับ ที่จะเล่นได้แล้วก็ค่าพลังไม่ลดเลยนะครับผมเนาะค่าพลังคร่าวๆตามนี้เลยนะครับนี่ คนต่อไปวินิซิอุสจูเนียร์นะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนอยากได้ตัวนี้มากที่สุดเลยนะครับผมวินิซิอุสจูเนียร์นะครับ เมื่ออัพค่าพลังตันจะอยู่ที่ 97 นะครับ เมื่อ boost ค่าพลังแล้วจะอยู่ที่ 100 หรือ 99 นะครับผมเนาะ เทคนิคการอัพก็ตามนี้เลยนะครับ Shooting 4 Passing 4 Dribbling 9 นะครับ Dexterity 8 Low Body Strength 8 นะครับผม ค่าพลังก็ตามนี้เลยนะครับผม Ball Control 93 Dribbling 93 นะครับ speed 94 speed ต้น 94 เท่ากันนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับวินิซิอุสจูเนียร์ใครอยากได้ก็ต้องลองไปจัดกันแล้วนะครับผมเนาะ คนต่อไปนะครับชูอาเมนดี้นะครับ เมนนี่นะ วันนี้ก็เป็นกลางตัวรับที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับผม คนแนะนำใช้กันเยอะมากนะครับตัวนี้ เมื่อ max ค่าพลังแล้วจะอยู่ที่ 94 นะครับ boost ค่าพลังก็จะอยู่ที่ 97 นั่นเองนะครับผม 96 97 เนาะ เทคนิคการอัพก็ตามนี้เลยนะครับผม Passing 11 Dribbling 8 นะครับ Dexterity 4 นะครับผม Low Body Strength 8 นะครับ Defending 4 นะครับเนาะค่าพลังก็ตามนี้เลยนะครับ เล่น Center Back ได้นะครับ ไม่ใช่ Center Back ครับกองกลางครับกองกลาง CMF เนาะ แล้วก็ DMF ครับผมขออภัยด้วยนะครับผม ยังพูดติดๆขัดๆอยู่นะครับผมเนาะ ก็ตามนี้เลยนะครับผมค่าพลังเนาะ บอลสั้นนะครับ 91 นะครับ บอลยาว 89 นะครับ ตามนี้เลยนะ คนต่อไปนะครับ คนสุดท้ายนั่นเองนะครับผม ก็คือคามาวินกานั่นเองนะครับผม เล่นตำแหน่ง CMF ครับผม คามาวินกาเมื่ออัพค่าพลังตันจะอยู่ที่ 93 นะครับผม boost ค่าพลังแล้วจะอยู่ที่ 95 นั่นเองนะครับผม เทคนิคการอัพตามนี้เลย Passing 11 นะครับ Dribbling 8 Dexterity 4 นะครับ Low Body Strength 8 Defending 4 นั่นเองนะครับผมเนาะ ค่าพลังคร่าวๆตามนี้เลยนะครับผมเนาะ โอเคครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผม ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าผมยังเป็น YouTube มือใหม่อยู่นะครับ ก็ให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับผมขอบคุณจริง ๆ ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม